หลังจากที่ทำงานเป็นกรรมการมา 2 ปีนะคะที่ผ่านมาคือสิ่งที่เราเข้ามาทำงานเนี่ย ก็เพราะว่าเราอยากตอนนั้นณเวลานั้นเนี่ยเราอยากจะให้เชื่อม วงจรของผู้ ผลิตหนังสือหรือผู้ทำหนังสือซึ่งก็คือสมาชิกหรือสำนักพิมพ์ทั้งหลายนะคะในขณะเดียวกันตอนนั้นเนี่ยตัวเองทำงานอยู่ที่บริษัทเอเชียบุ๊กซึ่งเป็นร้านขายหนังสือ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยเป็นVP Merchandise ของ B2S ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเรารู้จักกับ สำนักพิมพ์เราก็มองว่าเอ๊ะการที่เราจะเชื่อมต่อวงจรตรงนี้ได้เนี่ยเราอยากจะรู้จักสำนักพิมพ์เหล่านี้ และอันที่สองก็คือเราจะมองว่าช่องทางการจำหน่ายหนังสือเนี่ยหรือการที่จะทำให้ลูกค้าเข้าถึงหนังสือของสำนักพิมพ์ได้อย่างง่ายเนี่ยมันก็ต้องผ่านร้านที่เราทำงานอยู่ซึ่งณเวลานั้นเป็นเอเชียบุ๊กนะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตั้งใจอยากจะเข้ามาทำงานช่วยสมาคมนะคะเพราะมองว่า มันยังมีบางจุดที่สมาคมกับเราตอนนั้นเชื่อมกันยังไม่ค่อยติดนะคะ แต่พอเราเข้ามาแล้วเราก็มาเห็นว่ากรรมการทุกคนนะคะทำงานกันหนักมากเลยก็คือต้องบอกว่ามันเกินที่คาดหวังอย่างหนึ่งก็คือได้เข้ามาช่วยงานในส่วนของการจัดกิจกรรมนะคะต่างๆเพื่อที่จะสนับสนุนให้ตัวของงานสัปดาห์หนังสือหรือมหกรรมหนังสือก็ตามเนี่ยให้มันลุล่วงไปในขณะเดียวกันตัวเองก็ใส่ input เข้าไปใน thaibookfair.com เพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยก็คือเราจัดงานที่เป็น on ground ไม่ได้เราก็เลยย้ายมาเป็นออนไลน์ซึ่งใช้เวลา แป๊บเดียวเองจำไม่ได้ว่าประมาณ3อาทิตย์อะค่ะก็คือเราก็ทำงานกันเพื่อที่จะให้ thaibookfair.com เนี่ยมันเกิดซึ่งตัวเองก็ใช้ประสบการณ์ที่เราอยู่ตอนนั้นเอเชียบุ๊กเราก็มีเว็บไซต์ของเราเราก็เอาความรู้เหล่านั้นนะเข้ามาช่วยกันกับทีมซึ่งก็มีพวกคุณสุพจน์นะคะช่วยกันทำงานเพื่อที่จะให้ งานไทยบุ๊กแฟร์ออนไลน์มันเกิดภายใน3อาทิตย์สิ่งที่เราทำลงไปแล้วก็เพื่อที่จะช่วยให้สำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยก็เข้าใจว่าณเวลานั้นเนี่ยน่าจะผลิตหนังสือกันออกมาเยอะก็มีที่ขายออกไปนะคะถึงแม้ว่าผลงานของมันจะไม่เทียบเท่ากับหนังสือที่เรางานที่มันเป็น on ground อะแต่อย่างน้อยเนี่ยนะคะมันก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้จริงๆก็ยังต้องบอกว่าพวกเราก็คือตัวกรรมการเองสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเรายังคุยกันเลยว่าเราจะสื่อสารยังไง ให้แม้กระทั่งสมาชิกของเราคือสำนักพิมพ์ของเราเนี่ยเข้าใจนะคะว่า thaibookfair.com เนี่ยไม่ใช่เว็บไซต์ที่เกิดขึ้นมาเฉพาะช่วงที่มีงานสัปดาห์หนังสือหรือมหกรรมหนังสือจริงๆแล้ว thaibookfair.com ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องบอกว่ามันเป็น marketplace อันหนึ่งที่เราตั้งใจช่วยกันทำขึ้นมาเพื่อให้ สำนักพิมพ์หรือสมาชิกเนี่ยได้มีนะคะสถานที่ที่ตัวเองสามารถที่จะขายหนังสือตัวเองได้ที่เข้ามาช่วยกันทำเนี่ยก็คือเราก็ยัง ตั้งใจนะคะที่อยากจะให้สานต่อ thaibookfair.com เนี่ยให้มันเป็น Marketplace ที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่เราอยากจะทำงานต่อด้วยส่วนหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่เราได้ทำไปก็คือเนื่องจากว่าเราจัดงานใหญ่ ๆ ไม่ได้ เราก็พยายามที่จะคุยกันกับพวกศูนย์การค้าต่างๆนะคะ ที่สำนักพิมพ์เนี่ยสามารถที่จะเอาหนังสือตัวเองอะค่ะ เข้ามาวางจำหน่ายได้ ซึ่งความตั้งใจของเราคืออย่างที่เคยบอกว่าเราตั้งใจอยากจะสร้างช่องทางการจำหน่าย ให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้สำนักพิมพ์ก็มีที่จำหน่ายหนังสือมากที่สุดไม่ใช่ว่าแค่ thaibookfair.com อย่างเดียวหรือว่าแม้กระทั่งงานมหกรรมหรืองานสัปดาห์หนังสือ เราอยากจะทำทุกอย่างให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยไปถึงผู้อ่านได้ง่ายที่สุด แล้วก็ได้เข้าถึงอย่างง่ายด้วยเหมือนกันนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่ได้ทำมาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะอยากจะทำต่อด้วยเหมือนกันค่ะ